อันนี้นะครับบ่อดินหลังบ้านน้องหมิวนะครับมาดูระดับน้ำกันนะฮะ อีกสักฟุตหนึ่งน่าจะเข้านาบ้านหมิวแล้วฮะ
เดินทางนี้แถบนี้
นะครับ
โอ้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วางของด้วยนะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เอาละครับวันนี้มาตามที่นัดหมายกับ เอฟ ซี ไว้นะครับว่าคลิปนี้เราจะดักตะข่ายในนานะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนานะฮะ แถวบ้านน้องหมิวนะครับอันนี้บ้านน้องหมิวนะฮะแล้วก็นี่หลังบ้านนี่ ถามว่าปลามาจากไหนก่อนวิเคราะห์หน่อยน้องหมิว
น่าจะบ่อหนูกับบ่อดิน
นี่พี่ตั้ม เดิน
บ่อหนูคือตรงไหน
นี่ตรงนี้
นี่ครับ บ่อหมิวตรงนี้นะฮะท่วมแล้วใช่ไหมท่วมคันแล้ว
ท่วมท่วมฝั่งนู้น
ปลาออกไปยัง
เรียบร้อยค่ะเมื่อคืน
แล้วแล้วคิดว่ามันจะกลับมาไหม
ไม่น่าจะกลับมาแล้ว
เหรอมันไปแล้วไปรับไม่กลับมาแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มาจากตรงไหนอีก
นู่นท้ายนู่น
บ่อดินที่เราเคยไปแล้วเจองูใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่วมคันยัง
เนี่ยนะมันมีรอยต่อตรงนั้น
สูสีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือนาของคนอื่นฝั่งขวาเนี่ยคือนาหมิวนะครับอันนี้เป็นผืนเดียวกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แถวบ้าน เอฟ ซี ก็น่าจะประมาณนี้กันหมดนะช่วงนี้นะครับไม่ดักตะข่ายก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วคอนเทนต์ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ไหนขอดูอุปกรณ์ในการดักตะข่ายหน่อยมีอะไรบ้างอันนี้เราใช้กี่ตา
ตา
ยี่สิบตากี่เซน
ห้าเซนครึ่ง
ห้าเซนครึ่งไหนขอดูตาหน่อยวันนี้โอ้ถือว่าตาใหญ่นะอย่างนี้ปลาที่ติดน่าจะเป็นปลาอะไรบ้างลองวิเคราะห์หน่อย
น่าจะปลาหมอวานินค่ะ
ปลาหมอปลานิลหนอ
ถ้าถ้ากระติกก็น่าจะใช้สวยเลย
อ่าเดี๋ยวลองดูครับปลาปลาช่อนน่าจะติดยากเนาะ ไปตอนนี้ก็เราเอาถังไปอันหนึ่งโอ้โหน้ำเย็นว่ะ น้ำเย็นมากครับ เอฟ ซี
เดินทางนี้แถบนี้
นะครับ
โอ้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด ต้องทำยังไงต้องออกกำลังกายไหมถึงจะร่างกายร้อนอะไรคืออะไร
โอ้ หนาว
หนาว คือตอนนี้ฝนปล่อยๆนะครับ นี่ครับ
เท่าไหร่หรอก
วัยรุ่นสร้างตัว น้ำก็ประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมาแล้ว อันนี้ใหม่ๆเลยนะซื้อมาปากเท่าไหร่น้องแดน
ปากละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาทซื้อมาสองปากอ่า มาติดตามครับคลิปนี้จะคุ้มหรือเปล่า ลงทุนไปสามร้อยหกสิบบาท
แล้วลงเลย
ก็การลงนะครับเราก็จะผูกตะข่ายไว้กับเสานะครับเป็นไม้ลวกนะฮะ อันหนึ่งไว้แล้วเราก็จะลากตรงเลยนะครับจะไม่ได้ซิกแซกนะวันนี้แล้วก็ดึงให้ตึง ต้องตึงเลยใช่ไหมหมิวตึงที่สุดเลยนะ
นะคะ แล้วเอาขึ้นเลย
นี่ครับ แล้วก็อาจจะปักไว้ระหว่างทางสักหน่อยนึง นะครับประมาณนี้
โอ้ยอย่าพันเดอร์
ค่อยๆดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆเมื่อกี้ระหว่างที่เราดัก กันนะครับข้างหลังน้องหมิวนะมีปลาขึ้น นู่นนะครับตรงนู้นนะฮะที่เห็นเป็นไซเขียวที่เป็นขึงอยู่นะครับอันนั้นคือ กั้นไว้นะครับกันปลาออกนะฮะแต่ที่ไหนได้นะครับปลาออกไปหมดแล้วนะครับ อันนี้คือกั้นไว้กันปลาเข้าแทน
แล้ว
ช่วงนี้นะครับก็ตะข่ายนะครับจะขายดีมากๆนะครับปีหนึ่งก็จะมีแค่ช่วงนี้แหละครับที่ขายดี วงการเหยื่อปลอมก็ก็ขายดีนะช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาว
ก็อยากแก้คันอ่ะ
อ๋ออันนั้นเขาขายดีอยู่แล้ว
<laughs>
ยิ่งโดยเฉพาะเรามีแบบ tester เก่งๆอะไรเงี้ย พี่สมเดย์อ่ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
ขึ้นเลยขึ้นเลย
<laughs> ล่าสุดพี่เมมี่ก็ใช้กบยางแก้คันนะครับ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องหมิว standby อยู่แล้วเป็นตั้งสองปีเลยเนาะเข้าปีที่สองแล้วน้องหมิวเป็น tester นะครับ ก็ปีหนึ่งจะส่งผลงานสักสามคลิป <laughs> ถือว่ากระตุ้นยอดขายได้หลายสิบตัวอยู่ ก็ อันนี้นะครับลมพัดมาทางนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราปักแนวขวางแบบนี้นะฮะมีโอกาสที่ตะข่ายมันจะพันนะครับลมมันพัดตลอดเวลาเราจะใช้วิธีการปักแนวตามลมนะครับตรงมาแบบนี้นะฮะเป็นแนวเดียวกับลมมีโอกาสที่จะได้ปลาสูงกว่าครับ อันนี้เป็นเทคนิคจากพ่อน้องหมิวเลยเขา แนะนำมานะครับ อันนี้หนึ่งปากนะครับ เอฟ ซี ก็ตั้งแต่ดักนะครับตั้งแต่ตรงนู้นนะฮะตรงนู้นเลยนะครับมาถึงตรงนี้ การดักตะข่ายไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เอฟ ซี นี่ครับปัญหาที่น่าจะเจอทุกคนนะฮะดึงไม่ดีแกะไม่ดีพันเฉยเพราะยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ แดดออกพอดีครับ นี่สองปาก เกือบท้ายนะฮะ นี่ครับต้นกระเจี๊ยบนะฮะที่บ้านน้องหมิวปลูกไว้นะครับดูดอกเบลอเทอเลยนะเดี๋ยวขอไปต้มน้ำกระเจี๊ยบกินหน่อยนะ
ค่ะ
เก็บให้หน่อย อันนี้นะครับบ่อดินหลังบ้านน้องหมิวนะครับมาดูระดับน้ำกันนะฮะ อีกสักฟุตหนึ่งน่าจะเข้านาบ้านหมิวแล้วฮะ แต่สภาพนี้นี่ถ้าฝนตกหนักๆนี่ก็ปลาช่อนปลาหมอนี่น่าจะแทกออกหมดนะครับตรงนี้ โหนึกว่าทะเล แล้วก็ดูจากพยากรณ์อากาศนะครับ น่าจะตกอีกหลายวันครับ นี่ครับขากลับน้องขี้เกียจเดินนะฮะน้องบอกว่าจะนั่งเรือกลับนะครับผมนี่ครับ
ตาย
<laughs> นั่งในกระมัง เฮ้ยไม่จมเหรอ
เกือบจมอ่ะ
น้ำน้ำเข้า
อ้าวยกล้อยกล้อ
ยกหน้า ยกหน้า
เออหาร้องนะ
เออเดินเถอะง่ายกว่า อ่า
แล้ว จะคว่ำเหรอ
ดูเดินน้ำเหมือนกันนะพี่ตั้มดูดีน้ำเต็มถังแล้วเนี่ย
เด็กถัง เด็ก
พอแล้วรู้ไหม
เอา
ดูติดไหมแล้วปลาหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้วปลาหมอ
หมอตัวนึงหมอตัวนึง
โอ้โห โอเค โอ้โห
ขากลับก็ได้เรื่องเลยอ่ะ
นี่เดินขากลับลองเดินเฉียดๆดูนะครับ ยกเล่นๆนะติดแล้วหนึ่งตัวครับปลาหมอไซส์สวยเลย
โอ้โห
อืม จริงต้องมีถุงมือเดี๋ยวตอนมากู้อีกต้องซื้อด้วยนะ
ตั้มโอ้โหไซส์ไซส์ใหญ่
อ้ายไซส์ใหญ่ครับ
ตัว
ไหนติดโอ้สองตัว
โอ้ ไซส์ใหญ่ไซส์ให้ญ่
โอ ย
Double kill
มันมาจากไหนเนี่ย
โอ้
น่าจะบ่อดินไหมอย่างเงี้ย
น่าจะค่ะ
เนาะไซส์ขนาดเนี้ยไม่ไม่น่าในคลองอ่ะ น่าจะมาจากบ่อดินครับมันแล้วมาทีนะมันไม่ได้มาตัวเดียวแน่นอนอ่ะ
เข้าเข้ามืออ่ะ
ใช่ค่ะ
มาเรื่อยๆแน่นอนอ่ะ เฮ้ยหลุดยังหลุดยังยังนะ นี่ โอ้ยนี่ไงได้อีกหนึ่งตัวครับเมื่อกี้โอ้โหปลดยังไม่ทันเสร็จเลยนะฮะข้างหน้านี่ติดอีกแล้วแล้วแต่ละตัวนี่ไซส์พอกันเลยเนาะ
ฝ่ามือ
ดูดิลองเทียบฝ่ามือเนี่ย โอ้โห นี่ขนาด ดักเสร็จแล้วเดินกลับมานะครับ เดี๋ยวลองดูครับตอนเย็นจะขนาด
โอ้ใหญ่
ไป
อะ
อีกหนึ่งตัวครับตัวที่ห้าครับยังเป็นปลาหมอนะฮะ นี่ปลาหมอใหญ่ โอ้นี่
อุ้ยเต็มเลย
อีกตัวหนึ่งนี่
ข้างหน้า
เออข้างหน้าด้วยเนี่ย นี่ โอ้โห
ได้ได้ยกสูง
ที่ขนาดกู้ตอนกลับนะ
นู่นอีกตัวหนึ่งนู่นอีกตัวหนึ่ง
ไหน
นู่น
อู้นู่นอีกตัว ปลาหมอมาเลยครับ เอฟ ซี
หมอนา
โอ้โห เดี๋ยวมาปลดจริงๆต้องซื้อถุงมือมาแล้วฮะนี่นี่ดูดิ นี่ครับโอ้โห
ติดไวเกินเท่าไหร่ละ
อ่ะตอนนี้บ่ายสองครับเดี๋ยวเรามากู้เลย เอฟ ซี นะครับเมื่อเช้าได้ประมาณสิบกว่าตัวโอ้ยแต่นู่นนู่นนู่นสองตัวสองตัว
โอ้ยใหญ่ ตัวใหญ่อีกละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นั้นเลยอ่ะ ถือว่าแจ๋วมาก โอเค แล้วก็นู่นนะครับผม ปลดใส่ปลดใส่ นะครับ ปลาหมอปลาหมอปลาหมอเยอะจัดครับที่นี่ เต็มไม้เต็มมือครับแต่ละตัวที่ติดอันนี้ตะข่ายห้าเซนนะครับผม คลิปนี้เราก็จะกู้ผ่านๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ ปักทิ้งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวให้พ่อหมิวเขามาละอีกทีตอนเย็น มีไหมเหมือนตรงนั้นจะมีตวงนะนนไง คัดไซส์จริงๆครับแต่ละตัวที่ติด นี่โอ้ยสองตัวสามตัว
โอ้ยสาม
เอาละครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เมนูที่คิดไว้เป็นไง
น่าจะชูชีค่ะ
ทำอะไรได้บ้างชูชีนะ นี่ครับตัวนี้ติดคู่เลยฮะ <laughs> มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำอะไรอ่ะทำไมมันอยู่ตรงนั้นแล้วก็วิ่งเข้ามาดูเพื่อนนะครับเรียบร้อยหัวติดตามเพื่อนไปเลยคู่กัน นี่ครับลักษณะของปลาหมอนะฮะคือติดได้ทั้งทั้งตัวนะฮะด้านบนมันคีบก็แหลมนะฮะด้านเหงือกด้านข้างนะครับเกล็ดนะครับติดง่ายมากๆนะครับปลาหมอนี่แค่ชนนี่ก็น่าจะโดนแล้วครับ ประเด็นคือปลาหมออย่างเดียวเลย เอฟ ซี เออไม่มีปลานิลเนาะ
ทุก ทุกทีมีปลานิลปลาสลิด
ตะเพียนอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เจอตะเพียน สลิดเขา
เฮ้ย อะไรเนี่ยมันไม่ใช่ปลาหมอ เอฟ ซี ยกดิยกดิ
ปลาสลิด
ปลาสลิดครับไซส์สวยเลย
อืมใช่ป่ะปลาสลิด
โอ้โหอย่างเงี้ยเนี่ยทอดอร่อยเลยแดดเดียวเนี่ย เอาละครับมันจะมีตัวเดียวเหรอมันน่าจะมีอีกนะ โอ้ยนี่ไงโอ้โหสามตัวเลยครับตรงนี้ปลาอะไรบ้างอะ
หนึ่ง สาม เอาหมอค่ะหมอล้วนเลย
หมอล้วนเลย
ค่ะ
ไม่มีพยาบาลเลยดิ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอ้เซ็งเลย นี่ครับอันนี้มีปลาสลิดหนึ่งตัวนะครับปลาหมอสองตัว เดี๋ยวมาดูผลงานครับ เอฟ ซี นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยส่วนใหญ่ก็เป็นปลาหมอนะครับไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยฮะแล้วก็มีปลาสลิดนะครับปลากระดี่บ้างนะฮะ
อืม
นี่ครับ เอฟ ซี อย่างนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองมาชั่งกิโลครับว่าตะข่ายสองปากใช้เวลาดักประมาณสัก สามชั่วโมงว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้วบิว จะได้เท่าไหร่ อย่าไปโชว์นานเดี๋ยวจะได้น้อยลงกว่าเดิม
แป๊บนึงขอ สามโล
สี่โลแปดสี่โลแปด
สามโลอ่ะ
สามโลห้า
สี่โลแปด
สี่กว่าแล้วแหละตอนเนี้ย สี่โลครับ เอฟ ซี
โอ้โห
สี่โลสมมุติขายในกิโลละแปดสิบบาทอะเป็นราคาที่แบบว่าคนกันเองอะที่อื่นเขาขายหกสิบเราขายแปดสิบอะ
<laughs>
แปดสี่สามสองสามร้อยยี่สิบบาทเราลงทุนซื้อตะข่ายไปสองปากกี่บาท สามร้อยแปดสิบเอ้าแต่ตะข่ายยังใช้ได้อยู่นะ
ใช่ใช่ค่ะ
คุ้มไม่คุ้ม
คุ้มค่ะ
พอได้อยู่นะได้ตะข่ายคืนเกือบหมดนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ้า เอฟ ซี อยากให้เราทำ อี พี สองนะครับก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับเดี๋ยวเราจัดให้รอบหน้าเอาสักหกปากไปเลยดีไหมแปดปากไปเลยดีไหมโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอ้ใช้ได้เลยครับพูดถึงสนุกจริง